สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาเล่น Blade and Soul Revolution กัน วันนี้เพิ่งจะเปิด Open Beta เป็นวันแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูบรรยากาศกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะ เกม MMORPG ที่หลายๆคนรอคอยนะคะ โอ้โห เซิร์ฟเวอร์เยอะแยะมากมายเลยนะคะ นี่มีกี่เซิร์ฟเวอร์กัน โอ้โห อย่างเยอะเลยนะคะ แล้วก็ส่วนมากจะหนาแน่นแล้วก็เต็มซะส่วนใหญ่นะ เซิร์ฟเวอร์เท่าที่เห็นเนี่ยนะคะ จะมีเซิร์ฟเวอร์จีน เซิร์ฟเวอร์ไทย เซิร์ฟเวอร์อินโด แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ที่เป็นใช้ภาษาอังกฤษนะคะ ก็อ่าคราวนี้นะคะจะเป็นแบบ sea นะ ก็สามารถเข้ามาเล่นกับเพื่อนๆได้รวมๆกันแบบหลายๆภาษารวมกันนะคะ สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ สังเกตนะ เท่าที่เห็นเซิร์ฟเวอร์ที่ขึ้นต้นด้วยหนึ่งเนี่ยจะเป็นภาษาจีน เซิร์ฟเวอร์ที่ขึ้นต้นด้วยสองนะคะ จะเป็นไทย สามจะเป็นอินโด ส่วนสี่เนี่ยก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นส่วนใหญ่นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปลองเซิร์ฟเวอร์ไทยนะ อันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ไทยเซิร์ฟเวอร์ที่สิบสองนะคะ ลองไปดูกัน โอเค มา ถึงหน้าจอ
Even ranged enemies pose no threat for them,
เลือกตัวละครกัน ก่อนนะคะก็ มีตัวละคร
as they can quickly close the gap
ให้เลือก เป็นสี่เผ่าด้วยกันนะคะ
between their targets.
นี่ เลยเผ่าแรกนะคะคือเผ่าจิน
If you want a versatile and well-rounded class,
เผ่าจินเนี่ ยจะเลือกได้สองอาชีพก็คือ
the Path of the Blade Master is for you.
Blade Master แล้วก็ Kung Fu Master นะคะ นี่เลย Blade Master ก็จะใช้อาวุธเป็นดาบนะ แล้วก็ Kung Fu Master เนี่ยก็จะเป็นการต่อสู้ด้วยกันนี่แหละใช้หมัดต่อยนะคะ มาดูเผ่าที่สองกัน เผ่ากรนะคะ สามารถเลือกได้สองอาชีพเหมือนกัน เป็น Kung Fu Master นะคะ นี่เลยใช้ศิลปะป้องกันตัวนะคะหรือจะเป็น
Kung
Destroyer นี่เลยเขาจะใช้อาวุธที่เป็นแบบเหมือนขวานหรืออะไรที่เป็นใหญ่ๆนะคะ การ เคลื่อนที่ของเขาเนี่ยก็จะช้าลงไป
Destroyers may be slow,
นิดนึงนะสำหรับ Destroyer มาดูเผ่าต่อไปนะคะ
but are formidable melee fighters nonetheless.
เผ่าหลิน เผ่าหลินเนี่ยจะมีหนึ่งอาชีพด้วยกัน นั่นก็คือ Force Master Force Master เนี่ย
Force Masters can deal heavy ranged damage,
สามารถ ต่อสู้ได้ด้วยเวทมนต์นะคะ
attacking multiple targets at a distance.
นี่เลย จะสามารถต่อกรกับศัตรูได้ใน ระยะไกลแล้วก็ damage เขาจะเป็นแบบหมู่นะ
If you want to use dazzling skills against a large group of enemies,
เดี๋ยวเรา ลองมาดูเผ่าสุดท้ายกัน
the
เผ่าคุณนะคะ เผ่าคุณมีสองอาชีพเช่นกัน ก็คือมี Blade Master ใช้กระบี่เป็นอาวุธนะ
Blade Masters have a wide range of attack and block skills.
ใช้ดาบเป็นอาวุธนะคะแล้วก็ Force Master โอ้ เผ่านี้เป็นได้ทั้งเวท แล้วก็โจมตีแบบนะ ใช้กระบี่เลย
Force Masters can deal heavy ranged damage.
เดี๋ยวเราจะมา ลองเล่นเผ่าหลินดีกว่า เพราะว่าตัวละครเขานี่น่ารักมากเลยนะคะ ก็แต่ละเผ่าเนี่ยนะ ก็สามารถเลือกตัวละครได้นะคะ ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้ ไปดูหน้าจอต่อไปกันดีกว่า สามารถมาปรับแต่งทรงผมใบหน้าร่างกายแล้วก็แต่งหูแล้วก็หางได้ด้วยนะคะ ทรงผมมี โอ้ มีหลายรูปแบบเลยทีเดียว โอ้ย น่ารักมากเลยเจ้าตัวนี้ อ้ายตรงนี้ดีกว่า แล้วก็เปลี่ยนสีผมซะหน่อย นี่เลยสีนี้ สามารถเลือกแบบใบหน้าได้นะคะ <laughs> เลือกเป็นแบบไหนดี อันนี้เหมือน หน้าเหมือนตัวอะไรสักอย่างเหมือนเหมือนหนู <laughs> มาดูร่างกายเลือกหุ่นได้ นี่เลย เอาตัวแรก กำหนดรูปร่างลักษณะต่างๆได้นะคะ ปรับเองได้ นี่หัวโต <laughs> ปรับเป็นตัวหัวโตดีกว่า คอสั้นคอยาว <laughs> ไว้สนุก <laughs> แย่แล้วเดี๋ยวจะหลงอยู่ในแต่งตัวละครซะเยอะนะคะ แล้วก็มีเลือกแบบหูได้ หูและหางนะคะ แน่นอนเราเลือกหูใหญ่ๆ นี่ดีกว่า เท่ดีแล้ว ไปกันต่อ ใส่ชื่อตัวละครกันก่อนนะคะ โอเค ลุยกันเลย เข้าเกมมากันแล้ว องค์แรกนะคะ ฝันที่ไม่อยากตื่นก็เป็นเรื่องราวของเกมนี้นะคะ โอ้ สำหรับใครที่อยากติดตามเรื่องราวนะ เราจะไม่สปอยขอข้ามไปนะคะ
Cricket, don't tell me you're still sleepy.
เข้าเกมไปแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ในโหมดฝึกหัด นี่เลย
Tap the quest guide for the quest to progress automatically.
ต้อง มาเริ่มต้นนะคะ ของเกมเนี้ย เวลาเล่นเนี่ย ก็กดไปที่ quest ได้เลย แล้วเขาก็จะไป
Wake up! You can't seriously be sleeping in still.
ตำแหน่ง เอ็น พีซี โดยอัตโนมัติเลยนะคะ คำอธิบายต่างๆเป็นภาษาไทยหมด แต่ว่าเสียงพากย์เนี่ยก็เป็นภาษาอังกฤษนะ แต่ก็เข้าใจไม่ยากนักหรอก ไปกันต่อ
Wake up! You can't seriously be sleeping in still.
สำเร็จเคลียร์ quest เสร็จแล้วนะคะ คุยกับศิษย์พี่จินยอง ได้รับรางวัลเป็น อี เอ็กซ์ พี แล้วก็เป็นเหรียญเงินนะ คะ
Gil Hong's bed's in the center of the room.
เตรียมการฝึกฝนขั้นต่อไป มาปลุกกิวฮง ตื่นตื่นกิวฮง
What you gotta wake me up?
<laughs> พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว
So sleepy.
ตื่นได้แล้วนะ
Over here!
มามา ไปฝึกซ้อมกันดีกว่า วิ่งไปหาศิษย์
Perfect timing!
<laughs> วิ่งไปหาศิษย์พี่นะคะ ฮวางจุง อ่า มาถึงแล้ว สำเร็จ quest เรียบร้อย
I know where Musung is.
ตอนนี้เราต้องหาร่องรอยของศิษย์พี่มูซองกันต่อ
Follow me!
โอ้ ศิษย์พี่นี่เยอะจริงๆเลย โอ้ คนนู้นวิ่งเร็วมาก อ้าว แล้วก็วิ่งเร็วได้นะคะ มีฟังก์ชันวิ่งเร็วด้วย กดวิ่งตามไป อ๋อ นกบินไปแล้ว นกอะไรก็ไม่รู้นะ ไปดู
So,
quest กันต่อ
today's you seem like you have something to tell me.
เรามาเจอกับศิษย์พี่มูซองแล้วนะคะ ถามเขาหน่อยสิว่ามีเรื่องอะไรถึงได้มาที่นี่ ไป เคลียร์ quest เรียบร้อย อ้าว อาจารย์เรียกแล้ว รีบวิ่งไปเร็ว อาจารย์อยู่ไหน วิ่งไปเลย โอ้โห ไกลจริงๆ <laughs> อาจาร ย์น่ารักจริงๆเลยหูตูบด้วย
Is everyone here? Good.
อาจารย์ชื่อฮงซองกึนนะคะ
Gather round. I have something important to tell you.
มีบางอย่างที่จะบอกเราด้วย ตามอาจารย์กันต่อไป อาจารย์จะบอกอะไร
You have been with us a while now, yes?
มา
I think it is time bring the book to me.
มาหาหนังสือนะคะ ในโถงสำนักกันดูก่อน แล้วก็
Did you go through the book?
คุยกับ อาจารย์อีกครั้งหนึ่ง ดำเนินต่อไปเรื่อยๆ ในขั้นต้นนี้ยังเป็นในส่วนของการฝึกหัดอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะได้ไปต่อสู้กัน เดี๋ยวต้องไปหาศิษย์พี่กันก่อน นู่น ศิษย์พี่ฝึกซ้อมอยู่ด้านนู้นนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องไปฝึกกับพวกหุ่นไม้พวกนี้ใช่ไหม
What did Master have to say?
ให้ดูหนังสือสิ อ่า นี่มันวิชาฮงมุน ทำไมอาจารย์ถึงให้ศิษย์น้อง ก็ไม่รู้ เขาให้เรียนก็เรียนนะ
Guys, our little Cricket has become a formal disciple of our Hongmoon school.
โอ เค ส่วนวันนี้เราจะ ต้องมา ฝึกซ้อมกันต่อ
This call...
เราจะต้องฝึกซ้อมการใช้สนับเวทนะคะ มา ต้องติดตั้งก่อนใช่ไหม ใช้งาน เพิ่มพลังโจมตีแล้วนะคะ
You've done well. Now follow me, Cricket. You must first look over here.
เอาละ เริ่มทำการฝึก วิ่งตามยองมุกไป
Before we begin, there's something you must remember.
เราต้องเรียนรู้เคล็ด วิชาต่างๆนะคะ
Use the basic skill to destroy the training dummy.
ก่อนที่จะออกไปต่อสู้ นี่เลย
Try destroying the others as well.
ย่อย่อ โอ้ การต่อสู้จะเป็นแบบอัตโนมัตินะคะ โอ้โห โจมตีหุ่นไม้แบบกระเจิง นี่กด skill ได้ด้วย โอ้ย skill มีหลายอย่าง
Well done.
อ๋อ ต้องกดข้ามตรงนี้นะคะ
Well done.
ถ้ากดปิดตรงนั้นจะเป็นการปิดช่องหน้าต่างการพูดคุยนั่นเอง อุ๊ย หุ่นไม้ขยับ ได้อะ
Use Frost Leap to slow your enemy.
ตอนนี้เราต้องมาฝึกใช้ skill กันแล้วนะคะ ใช้ skill คลื่นเหมัน skill นี้จะทำให้ศัตรูเคลื่อนที่ช้าลงนะคะ เคลื่อนไหว การ
Great!
ขยับตัวช้าลง อุ้ย แล้วก็ใช้ skill ไฟต่อ หงายไปแล้ว
<laughs> Great job!
<laughs>
It must.
ไปกันต่อ ตามศิษย์พี่ยองมุกไป จะให้เราไปฝึกอะไรกันอีกนะ
This is as far as I can go. You must over... Use glide to move to the other side of the cliff.
โอเค ศิษย์ พี่มีอะไร จะสอนเราแค่ นี้แหละตอนนี้เราก็ต้องมาที่หน้าผา นี่แล้ว
Tap jump.
โอ้ กระโดดได้ด้วยเหรอคะ
Tap air dash to glide faster.
อ้าว ลองกดที่ปุ่มเหาะดูนะคะ เราจะสามารถพุ่งไปได้ โอ้ย เออฮียังเท่ มาถึงอีกเกาะหนึ่งแล้ว ตอนนี้เขาก็จะเป็นไกด์นะคะสำหรับการฝึกการพุ่งทะยานการกระโดดให้เรา นี่เลย กระโดด แล้วก็พุ่งไป อุ๊ยหล่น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  <laughs> เราจะต้องแตะไปก่อนนะ แล้วพุ่งเหาะไป เอ้า ข้ามมาได้แล้ว <laughs> เอ้ย เมื่อกี้มันกระโดดไม่ได้อะ ขอลองอีกทีดิ วิ่ง แล้วก็โดด ก็หล่นอยู่ดี <laughs> ขออีกที ไม่ต้องละ โอเค ไปกันต่อ ตอนนี้เราจะต้องไปที่พิธีเปลี่ยนสภาวะนะคะ ไปห้องแห่งการทดสอบ ถ้ำแห่งการทดสอบ เพราะว่าน่าจะเป็นการจบการฝึกฝนขั้นต้นของเกมนี้กันแล้ว
Well done, Cricket.
มาถึงถ้ำแห่งการทดสอบแล้วนะคะ
First, try to restore the
โอ้
that
ต้องจัดการกับเจ้าพวกหุ่นไม้นี้ สามตัว
You've done well, Cricket.
ไม่ เรียบร้อย คุยกับศิษย์พี่ก่อนนะคะ ศิษย์พี่มู ซอง
Now let's see if you can prove yourself for the next train.
เข้าไปเลย
Let's see just how strong you are then.
โอ้ย <laughs> ต้องมาต่อสู้กับศิษย์พี่นี่เอง
Not bad, Cricket.
จะสู้ได้ไหมเนี่ย ทำไมเลือดเขาไม่ ค่อยลดเลย
Get out of the circle and try restoring your chi.
ต้องออกมานอกวงแล้วฟื้นฟูลมปราณเหรอ อ๋อ โอ๊ย น่าสงสารมากดูท่าดิ <laughs> คานกระเยิบกระเยิบ ขอความช่วยเหลือ ฟื้นฟูลมปราณก่อน
You've done well, Cricket.
โอเค นี่เลย ฟื้นฟูพลังกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลุยศิษย์พี่ ใหม่
It's almost time.
ฮ่าฮ่า เลือดเต็มแล้ว มาศิษย์พี่
So, you finally learned how to restore your chi. You seem like a proper warrior now.
อ๋อ ศิษย์พี่ เขาจะฝึกสอนให้เราฝึกการใช้พลังปราณพลังลมปราณนั่นเองนะคะ เพราะว่าจะได้ฟื้นฟูเลือดได้โดยที่เราไม่ต้องกดเติมเลือดนั่นเองนะ โอเค
I'm going to head back first.
จบ quest แล้วสำหรับ
Take your time.
quest นี้นะคะ ต่อไปเป็น quest ใหม่เป็นวิกฤตทำลายล้าง ออกไปนอกถ้ำกันก่อน วิภาพสวยภาพน่ารัก ตัวละครเขาน่ารักดีนะคะ มาที่เขาเหินฟ้า ตรงนี้เป็นพื้นที่สันติ อืม ก็คือ พี วี พี กันไม่ได้นั่นเอง นะคะ
What are these things? I'll help Lu Sung.
มาถึงที่นี่แล้วมันเกิด อะไรขึ้น
You go check on the school.
เราจะต้องไปช่วยศิษย์พี่มูซอง
Looks like something happened.
มันมีเจ้า ปีศาจมานะคะ
Just look at this place.
ไปขอความช่วยเหลือเหรอ วิ่งไปแล้ว โอเค เกมนี้ก็จะมีเรื่องราวให้ต่อสู้ไปเรื่อยๆนะคะ โอ้โห ศิษย์พี่กระเด็น เดี๋ยวเดี๋ยวขอมาช่วยศิษย์พี่ก่อน ตากผ้าหลังบ้านให้ด้วย
Cricket! Run!
<laughs> ไม่ใช่
Hurry!
เขาบอกให้เราหนีไปนะคะ โห ตัวใหญ่อย่างกับปีศาจเลยนะเนี่ย เอ้า ท่านอาจารย์ โอ้ย ศิษย์พี่ ศิษย์พี่ร่วงไปสองแล้ว พวกนี้คือใครกันเนี่ย โอ้ อาจารย์สู้เขา โอ้ โอเค เราไปดูซิว่ามันเป็นยังไงกันต่อไป โอ้ เราจะต้องช่วยจัดการกับเจ้าปีศาจพวกนี้นะคะ เนื้อเรื่องน่าทางน่าติดตามเลยทีเดียว ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ สามารถไปดาวน์โหลดเกมนี้มาลองเล่นได้นะคะ เพิ่งจะเปิดเซิร์ฟเวอร์ในวันนี้นี่เอง วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ หกสาม นะคะ ไปดาวน์โหลดกันมาเล่นกันได้ เซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆเขาก็จะมีเปิดมาเรื่อยๆนะคะ ส่วนกิจกรรมต่างๆเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกัน เอาเรามาดูของรางวัลที่เราจะได้นะคะ เมื่อเราเข้ามาเริ่มเล่นกันดีกว่า มาดูที่กิจกรรมเนอะ กิจกรรมเขาก็จะมีกิจกรรมฝึกฝนของแต่ละสำนักนะคะ เป็นกิจกรรมขั้นต้นนะ เช็คชื่ออะไรต่างๆนะคะ ก็จะได้พวกนี้เลย พวกตั๋วเข้าดันเจียน เคลียร์ด่านอะไรต่างๆนะคะ ก็จะได้รับเหรียญพิเศษที่เอาไว้ซื้อของในร้านค้าพิเศษเนอะ ส่วนต่อมาก็จะมี รางวัลบัตรผ่านศิษย์พี่นะคะ ก็ จะได้รับรางวัลเป็นพวกเหรียญเงิน ตั๋ว อี เอ็กซ์ พี หีบสมบัติซึ่งจะได้หินเสริมพลังต่างๆนะคะ แล้วก็จะได้รับนี่หินเปลี่ยนออฟ น้ำยาฟื้นฟู หีบต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะ ก็ตามนี้เลย ที่เราจะได้รับนะเยอะแยะมากนะคะ ต่อไป เป็นในส่วนของรางวัลเช็คชื่อ อันนี้ เจ็ด วันจะได้อะไรเอ่ย เจ็ด วันนะคะ จะได้น่าจะ หก วันแล้วได้รับเลยหรือเปล่า อันนี้ก็คือก่อน ก่อนวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ จะได้รับทั้งหมดนี้เลยนะ ก็จะมีหีบหายากนะคะ จะได้รับรางวัลเป็นเหรียญเงินน้ำยาฟื้นฟู วันที่สอง จะได้รับหีบอาวุธ ตรงกับอาชีพของเราเองนะคะ วันที่สาม จะได้ต่างหู วันที่สี่ จะได้วัตถุดิบในการเสริมพลังอาวุธ วันที่ห้า จะได้วัตถุดิบเสริมพลัง เครื่องประดับ วันที่หก ก็จะได้เหรียญเงินอีก สองแสน เหรียญ มีรางวัลรายเดือนด้วย นั่นคือเช็คชื่อรายวันไล่ไปเรื่อยๆเหมือนกันนะ ก็จะได้รับเป็นเงินเหรียญ อ่า หินออฟนะคะ แล้วก็พวกของที่จะเอาไปใช้เป็นวัตถุดิบผลิตต่างๆ เยอะแยะนะคะ ตั๋วอัญเชิญกล่องสุ่มเยอะแยะมากมาย อ่ะ มา ดูฟังก์ชันอื่นกันบ้างนะคะ มี dungeon รายวันด้วยนะคะ สำหรับเกมนี้ก็จะสามารถใช้งานได้เมื่อเราเลเวล สามสิบ ไปแล้วนะคะ จะสามารถเข้า dungeon ได้ มีพื้นที่ฝึกฝนด้วย เมื่อเลเวล ร้อย จะสามารถใช้พื้นที่ฝึกฝนทำให้ อี เอ็กซ์ พี เราเพิ่มมากขึ้นนะคะ ได้รับเพิ่มมากขึ้น เลเวล แล้วก็จะได้เยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆเนาะ ต่อมามีภารกิจช่วงเวลานะคะ ต่างๆให้เราได้เข้ามาเลือกเล่น มีแต้มสนับสนุนด้วย อืม ผจญภัยวิถีฮองมุน อันนี้จะเป็นของแต่ละสำนักด้วยกันนะ อันนี้เราเลือกสำนักฮองมุนมาเนอะ อืม ภารกิจต่างๆก็จะมีกำจัด monster ทั่วไปนะคะ เคลียร์ quest รอง เลเวลตัวละครต่างๆนะคะ ใช้น้ำยาฟื้นฟูเสริมพลังต่างๆ แล้วก็มีการพัฒนาตรา ก็คืออัปเกรดพวกของต่างๆของเรานะคะ กำจัด monster เลื่องชื่อ อันนี้น่าจะเป็นพวกบอสนะคะ แล้วก็มีแยกชิ้นส่วนอุปกรณ์ แยกส่วนอุปกรณ์นั่นเองก็จะได้รับของรางวัลเพิ่มเติมด้วย สุดท้ายอันนี้ก็จะเป็นกำจัด dungeon บอสนะคะ คอกองมุ่ง แล้วก็มีอีกเนาะ เออ มีเยอะแยะมากมาย อันนี้มันจะเป็นไล่ไปตามเนื้อเรื่องของเขานั่นเองนะคะ องค์ที่หนึ่ง องค์ที่สอง สาม สี่ ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ อ่ะ ต่อมา รางวัลอัพเลเวล โอ้โห ทุกๆ ห้า เลเวลนะคะ ขั้นแรกนะก็ต้อง สิบ เลเวลก่อน เราจะได้รับเป็นเงินนะคะ เหรียญเงิน ซึ่งได้รับเยอะขึ้นเรื่อยๆตามระดับเลเวลที่เราอัพขึ้นไปนะ ต่อไปก็จะเป็นอันนี้ ลูกแก้วเคล็ดวิชานะคะ ลูกแก้วนี้จะเอาไว้ อืม น่าจะเป็นเหมือนกับใช้อัพ อัพ skill หรือเปล่า เคล็ดวิชานะ อ่า แล้วก็มีลูกแก้วพลังแฝง เอาไปสามารถนะเพิ่มพลังของเราให้ได้นั่นเองนะคะ แล้วก็มีพวกหินเสริมต่างๆ ก็ได้รับ อ่า ปนๆกันไปนะ ตามแต่ละเลเวล มีกล่องด้วย กล่องภูตพิทักษ์นะคะ ก็จะได้ตอนเลเวล สามสิบ นะ ส่วนต่อมามีรางวัลหยุดพักด้วย นี่เลย จะสามารถเลือกได้หนึ่งอย่าง ก็ถ้าเราหยุดพักไปนะคะ อันนี้ต้องมีหัวใจก่อนเนาะ นี่เลยสะสมพลังนะคะ จะได้รับให้เลือกนะ เป็น อี เอ็กซ์ พี หรือว่าก้อนหินนี้ หรือว่าเป็นเหรียญเงินก็ได้ อืม เยอะแยะมากมาย ในส่วนของร้านค้านะคะ ก็ มีทั้งพวกแพ็กเกจต่างๆนะคะ เป็นอุปกรณ์ มีภูตพิทักษ์ด้วย ภูตพิทักษ์นี่เราจะใช้ อืม อัญเชิญสุ่มมานะคะ นี่เลย มีให้เรากดฟรีบ้างไหมเนี่ย ตอนนี้ยังไม่มีนะคะ เพราะว่าเลเวลเรายังเก็บไปได้นิดเดียวเอง เรามาดูก่อนว่ามันมีระบบอะไรบ้างนะคะ ส่วนพวก dungeon ต่างๆเนี่ย เขาต้องมีตั๋วเข้าด้วย อืม ก็น่าจะได้เป็นรางวัลจาก อ่า พวกลุย quest ลุยด่านต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีตั๋วให้เราเข้า dungeon กัน ตั๋ว dungeon เนี่ยก็จะมี dungeon ทั่วไปนะคะ dungeon วีรชน บุกสังหาร แล้วก็เข้าเพิ่มเติมด้วย สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ก็จะมีพวกยาชูกำลัง ลูกแก้วเคล็ดวิชาต่างๆนะคะ ลูกแก้วระดับสูงขวดยาพัฒนา สามารถกดมาใช้อัพตัวละครกันได้เลย กิจกรรมก็มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ ตอนนี้ นี่เลย ของรางวัลที่จะได้รับสิ นี่เลย การซื้อภายในบัญชีต่างๆนะคะ เป็นพวกการซื้อนะกิจกรรมของในหัวข้อนี้ ต่อมาก็จะมีไอเทมการเงิน อันนี้ก็จะเป็น เป็นแพ็คต่างๆ มีกระดานไม้ด้วย กระดานไม้วีรชนเอาไว้ทำอะไรเอ่ย สามารถอัญเชิญอุปกรณ์วีรชน อ๋อ สามารถสุ่มนะคะ สุ่มพวกนี่เลย อาวุธต่างๆ ที่เป็นนะ ของหายากทั้งหลายแหล่นะคะ มาเรามาดูในหัวข้ออื่น มีอะไรให้เราดูกันอีกบ้าง มีห้องเสื้อผ้าด้วย ฮ่าฮ่า ไปดูห้องเสื้อผ้ากัน นี่เลยนะคะ ชุดแฟชั่นของ ของเผ่านี้นะ อันนี้เป็นเผ่าหลิน นี่เลย มีชุดชาวบ้านนะคะ ชุดหน่วยพิทักษ์ ชุดน่ารักจังเลย เป็นชุดเกราะต่างๆ มีให้เราเลือกได้ เฮ้ย หูกระดิก เปลี่ยนท่าโพสได้ด้วย นี่ ท่าน่ารักจังเลย นี่นะคะ ชุดแฟชั่นก็มีหลายอย่างเลย ให้เราเลือกใช้ อันนี้ไม่แน่ใจว่าบวกพลังพิเศษหรือเปล่า โอ้ ฟัง ฟังก์ชันชุดแฟชั่นนะคะ มีเอฟเฟกต์ด้วยนะ เอฟเฟกต์ของแต่ละชุดนี่เลย มีพลังป้องกันนะคะ เอช พี แล้วก็สกัดกั้น ซึ่งมันก็แตกต่างกันไปนะ แล้วแต่แต่ละชิ้นแต่ละแบบกันไปนะคะ ต้องรวบรวมวัตถุดิบในการสร้างนะคะ ถึงจะเอามาเปิดปลดล็อกฟังก์ชันได้ นี่เลย สาม ต้องรวบรวมนะ วัสดุ สี่ อย่างนะ สำหรับชิ้นนี้ เขาจะมีบอกช่องทางได้รับด้วยทางตรงนี้นะคะ นี่เลย ก็สามารถสร้างได้ที่ที่คนขายของเบ็ดเตล็ดนั่นเอง ฟังก์ชัน อ่า ชุดแฟชั่นนะคะ มีแบบหมวกด้วย นี่เลย ก็จะเป็นแบบเข้าชุดกันกับเสื้อผ้าเนอะ โอเค อ่า ในช่วงเปิดเกมตอนต้นๆนี่ก็เซิร์ฟเวอร์เขาก็อาจจะยังมีอะไรที่ขลุกขลักบ้างนะคะ ก็รอเขาปรับปรุงแก้ไขกันนิดนึงก็แล้วกัน ลาไปก่อนละค่ะ สำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบรบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามต่อในคลิปถัดๆไปของ Channel เราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่จ้า บ๊ายบาย